ผมเข้าใจว่า คิวต่อไปน่าจะเป็นพส.สมปองนะ
ค่ะ
พส.สมปองเนี่ยก็เป็นพระอีกรูปหนึ่งที่รู้สึกกันมานานแล้ว
ค่ะ
จะอยู่ในสภาพของพระไปได้อีกกี่นาน
อืม
บทบาทของพส.สมปอง ดูเหมือนจะเข้มข้นไม่แพ้พศไพวัลย์นะ
ใช่ค่ะถูกจับตาเช่นเดียวกันเลย
ในเรื่องของการวิจารณ์การเมือง
เออ
วิจารณ์สังคม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ประเด็นก็ตรงๆแล้วก็โดนเลยนะคะหลายประเด็น
ครั้งหนึ่งเนี่ยพส.สมปองเคยประกาศว่า จะสึก แต่ขอสึกในวันเกิดของตัวเอง
ครบ 45 ปี
นั่นก็คือวันที่
3 พฤศจิกายน 2566 ปีนี้ 64 ค่ะ
6566 อีก2 ปี
ใช่ค่ะปี 66 ค่ะ
อีก 2 ปีอายุครบ 45 จะใช้จังหวะวันเกิด3
ใช่
พฤศจิกายน 2566 สึก
ใช่ มีกำหนดที่เคยบอกไว้ว่าอยากจะสึก
เมื่อพระรุ่นน้อง ที่ก้าวตามรอยพระสมปอง ก็คือพระไพวัลย์ สึกละ
สึกไปก่อนไง
พระสมปองยังยืนหยัดเจตนารมณ์ที่จะสึกอีก2 ปีข้างหน้าหรือไม่นักข่าวก็ถาม
แน่นอนต้องถามแน่นอนไปฟังเลยค่ะ
อาจารย์
ใช่
คิดว่าเหมือนกันใช่ไหมฮะ
จริงๆพูดไปแล้ว
เหรอฮะ
พูดอีกก็ได้
เมื่อกี้น้องไม่ชัดเจนน้องก็ว่าเป็นตัวอาจารย์หรือเปล่า
3 พฤศจิกายน 2566ครับวันเกิดวันอาตมาครบเท่าไหร่44แล้ว45 ปีครับ
ครับอ๋อแสดงว่าพระอาจารย์ก็มีกำหนดที่กำหนดในใจว่าจะเสกกับศึกเหมือนกัน
แต่ชีวิตอาตมาพลิกมาเยอะฮะจริงๆตอนเรียนจบใหม่ๆปริญญาตรีเพื่อนชวนลาสิกขาไปเป็นอาจารย์เราก็จะไปก็สอบปริญญาโทธรรมศาสตร์ติดพอจบโทธรรมศาสตร์ก็ออกทีวีมีชื่อเสียงมีคนนิมนต์เยอะฉะนั้นชีวิตอาตมามันพลิกบ่อยฮะ
ทำไมถึงคิดอยากจะลาสิกขาอาจารย์
เพราะมันเรื่องธรรมดานะฮะ ไปดูภาพนิสิตมหาจุฬาเพื่อนอาตมา 90% ก็ลาสิกขาไปเป็นอาจารย์ เชลเขาเฝ้าอพาร์ตเมนต์ลง กับร้านกาแฟให้เจ้านาย มันมีสถานภาพในโลกใบนี้เยอะที่เราอยากเป็นนักข่าวอยากเป็นพิธีกร
ครับ
เผื่อโมโนท่านไพวัลย์อาจจะไม่เรตติ้งไม่ดีเท่าที่คิดอาจจะเป็นอาตมาก็ได้ เราอยู่ในวงการนานกว่า มีคนบอกสึกมาเล่นตลกไหมก็น่าลองนะตอนนั้นชอบ
แสดงอาจารย์
สึกมาเป็นผู้ประกาศ
ตามสมควรแก่กรณีที่จริงฟังเพลินนะ
เดี๋ยว สึกมาเล่นตลกก็น่าลองนะนี่ฟังเพลินนะ
ที่จริงฟังเพลินนะนี่ถ้าไม่กังวลเรื่องการบริหารจัดการเวลาของรายการจะฟังให้จบคลิป
ใช่ค่ะ
สนุก
ฟังเพลินจริงๆสึกมาเป็น
เอาละครับ